สวัสดีค่ะ ExtraPathriya เรามีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้านนะคะ เป็นน้องหมาที่น่ารักวิดีโอที่เคยลงไว้ให้ดูนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าน้องหมาน่ารักเนี่ยจะมีหนึ่งคือพี่ลักกี้เป็นเพศผู้เป็นร็อตไวเลอร์สองก็คือน้องคิตตี้นะคะ เป็นเพศเมียโกลเด้นรีทรีเวอร์น้องคิตตี้นะคะ พี่ที่อยู่บ้านตรงกันข้ามมาพูดคุยว่าถ้าพี่เอ็กต้าอยากได้น้องคิตตี้เนี่ย ก็จะให้เอามาเลี้ยงสนใจหรือเปล่า ตอนนั้นน่ะกำลังโศกเศร้าเพราะว่าพี่เอ็กต้าเพิ่งเสียน้องแฮปปี้ไป น้องแฮปปี้เป็นหมาร็อตไวเลอร์ตัวเมีย พี่เอ็กต้าซื้อมาพร้อมๆกับพี่ลักกี้หมาร็อตไวเลอร์ตัวผู้ ด้วยความโชคร้ายน้องแฮปปี้เขาอยู่บ้านกับพี่ลักกี้ตอนนั้นน่ะ กลับมาเราก็เห็นเขามีอาการไม่ดีเราก็เอาไปหาหมอ คุณหมอก็บอกผลมาว่าน้องเขาถูกวางยา น้องแฮปปี้เขาก็จากไปเมื่อวันที่ 5 ธันวาปี 2006 หลังจากนั้นเราก็เหลือพี่ลักกี้ตัวเดียว พอหลังจากพี่เขามาถามปุ๊บพี่ก็ไม่คิดเยอะเลยพี่ต้าก็บอกว่าโอ๊ยขอบคุณมากก็เลยได้รับน้องคิตตี้เข้ามาเป็นสมาชิกอีกหนึ่งชีวิตนะคะ น้องคิตตี้อ่ะเข้ามาวันแรกอ่ะโอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยว่าเหมือนลิงเลย วิ่งขึ้นที่นอนวิ่งขึ้นโซฟาเหมือนกับไม่เคยได้รับอิสระ เราก็ต้องสังเกตนะคะ น้องอ่ะเขามาอยู่กับพี่เอกต้าพี่เอกต้าจะปล่อยให้เขาวิ่งไงในบ้าน ตอนนั้นน่ะน้องเขายังตัวไม่ใหญ่มากอ่ะประมาณเกือบเกือบปียังแบบอุ้มได้อะนะคะเขาก็วิ่งวิ่งจนเขาเหนื่อยอ่ะแล้วเขาก็จะ alert มากเลยนะ ตาเขาก็จะใสๆขนจะเป็นสีน้ำตาลออกน้ำตาลไม่ไหม้ตอนเอามาใหม่ๆอะค่ะ เด็กน้อยอยู่ ก็จะเลี้ยงด้วยความอิสระมากเลยนะคะ เอามาใหม่ๆนะ ให้กินอะไรก็กิน กินอะไรก็กินหมายถึงว่าที่บ้านจะมีกล้วยน้ำว้า ก็เอากล้วยน้ำว้าให้กินก็กิน กินเป็นหวีเลยนะ แล้วเราก็ฝึกให้เขากินอาหารปกติเหมือนพี่ลักกี้ก็คือมีข้าว มีอาหารเม็ด ผสมกับปลาทูสุกๆ แล้วก็มีไก่บดกับตับบดบ้างนะคะ ก็คือผสมกันก็จะให้กินแค่นี้แหละ พี่เอ็กต้าเลี้ยงน้องหมาแบบอิสระไม่ดุอะค่ะ ตอนที่เอาเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยกันเนี่ยจะสอนให้เขาฉี่กับให้เขาถ่ายอุจจาระนะคะ ในห้องน้ำเขาก็มีเป็นผ้าซับอะค่ะ เป็นแผ่นซับแล้วก็ให้เขาดม แล้วปรากฏว่ามันก็สอนได้นะ ทั้งพี่ลักกี้ทั้งน้องคิตตี้เขาก็ถ่ายอุจจาระกับปัสสาวะในห้องน้ำข้างล่าง แล้วเราก็จะมีเบาะให้เขานอน ตัวหนึ่งอะก็คือหนึ่งเบาะเราก็จะมีเบาะให้เขานอนอยู่ด้วยกันในห้อง ตอนนั้นก็กำลังทำห้องของน้องหมายังไม่เสร็จก็เลยระหว่างรอก็ให้เขามาอยู่ด้วยกันก่อนข้างล่าง กิจกรรมของพี่เอ็กต้ากับพี่ลักกี้กับน้องคิตตี้อ่ะเป็นกิจกรรมเหมือนแม่กับลูกอ่ะหอมกันทั้งวันกอดกันทั้งวัน เล่นกันก็คือถึงเนื้อถึงตัวตลอดพี่เอ็กต้าจะชอบมากเลยในการที่ให้น้องคิตตี้อะค่ะเขามานั่งมากอดคือเขาเป็นหมาที่แบบ alert อะแล้วก็หมาที่ยิ้มตลอดเวลาเนาะมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบเราไม่เครียดอะเวลาเขาเล่นนะเขาจะชอบคาบก่อนหน้านี้เคยซื้อเป็นกระดูกเทียมติดเอาไว้ที่บ้านเพื่อที่ให้เขาขัดฟันนะเนาะสมัยเขายังเด็กๆอยู่อ่ะเขาก็จะมีกล้ามเนื้อมีความแข็งแรงของกรามของฟันอ่ะเราก็ซื้อมาให้เขาคาบเขาคาบก็แทะแทะจนไม่เหลืออะไรเลยมันทำด้วยหนังสัตว์อะเนาะก็จะค่อยๆบำรุงกลางวันเขาก็อยู่กัน2ตัวเขาก็จะอยู่ได้วันที่เราอยู่กับน้องหมาเนี่ยบ่อยครั้งมากเลยพี่ต้าก็จะเอาเขาเข้ามากอดนอนกอดกันฟัดกันหอมกันอยู่นั่นแหละมีความสุขไงทำงานจันทร์ถึงศุกร์เหนื่อยๆมาพอวันหยุดปุ๊บมีน้องหมาโดยเฉพาะน้องคิตตี้อ้วนเป็นน้องอ้วนเอามากอดเอามาหอมตลอดเวลาเขาอยู่บนเบาะเราก็จะให้เขาถ่ายรูปเขาก็จะมองกล้องนะมองกล้องถ่ายรูปเวลาเรากอดน่ารักอะทำหน้าตาบ้องแบ้วทำอิริยาบถต่างๆนานาไม่เคยเลยที่จะบอกว่าเขาดื้อเขาไม่เคยดื้อเขาไม่เห่าสเปะสปะด้วยนะน้องคิตตี้เนี่ยกลางคืนเขาก็จะนอนกับพี่เขาเงียบๆกลางวันเขาก็ตื่นมาเฝ้าบ้านนอนอย่างมีความสุขอะเฝ้าบ้านนอนมองคนใครไปใครมาส่วนใหญ่เขาจะเห่าเฉพาะไปรษณีย์คนเก็บขยะคนส่งน้ำคนแปลกหน้าที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องเนี่ยเขาจะเห่าค่อนข้างที่จะกรรโชกมากเลยแล้วน้องคิตตี้นะที่เอ็กต้าเคยพาเขาไปที่โรงเรียน K9ที่พัทยามาด้วยไปเรียนหนังสืออยู่ประมาณเกือบปีเลยได้ใบประกาศนียบัตรมาด้วยนะเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากเลยคุณครูบอกว่าน้องคิตตี้สอนง่ายจริงๆอ่ะพี่ลักกี้ก็เรียนนะแต่พี่ลักกี้อ่ะดุคุณครูก็เลยไม่ให้ประกาศนียบัตรเพราะว่าคุณครูบอกว่าสั่งให้ทำในระยะเวลาสมมติ5นาทีหรือ3นาทีไม่เคยถึงเลยให้หยุดให้รออะไรอย่างเงี้ยคือไม่เคยถึงเวลาที่คุณครูกำหนดคุณครูก็บอกว่าคุณครูไม่ให้ประกาศนียบัตรพี่ลักกี้นะให้แต่น้องคิตตี้ น้องคิตตี้ก็เลยไปได้ประกาศนียบัตรมาระยะเวลาที่เรียนหนังสืออยู่ที่นั่นก็เกือบปีพอหลังจากจบคอร์สก็เอากลับมาอยู่ที่บ้านก็ทำกิจกรรมด้วยกันตลอดพี่ลักกี้กับน้องคิตตี้อ่ะเขาจะรักกันมากนะเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแล้วเขาจะผูกพันมากจุดหนึ่งที่พี่เอ็กต้าสังเกตคือพี่ลักกี้อ่ะเขาดุน้อยลงเพราะว่าเขาสังเกตพฤติกรรมน้องคิตตี้เขาเข้าหาพี่เอ็กต้ากับพี่แรกมากขึ้นพี่ลักกี้อ่ะเพราะว่าเขาดูพฤติกรรมของน้องคิตตี้น้องคิตตี้อ่ะเขาเข้ามาทำให้พี่เอ็กต้าต้องกอดตลอดเลยกอดรัดฟัดเหวี่ยงตลอดเลยทีเนี้ยพี่ลักกี้ก็อยากมั่งไงเขาก็ต้องลดพฤติกรรมความดุของเขาน้องคิตตี้นะเวลาเขานอนนะหรือหลับลึกๆเนี่ยเขาก็จะมีพิมพ์พี่เอ็กต้าก็บางครั้งก็แอบไปถ่ายรูปเวลาเขาชอบนอนเขาชอบไปแอบนอนอยู่หลังกรงหลายครั้งเลยก็จะแอบถ่ายรูปวันเสาร์อาทิตย์อ่ะเราก็ไปแอบเอ๊ะเขาหายไปไหนเขาจะเอาตัวอ้วนๆเนี่ยเขาไปซุกอยู่เราใช้เวลาเลี้ยง น้องคิตตี้มาเนี่ยจนถึงวันที่เขาหมดอายุไขเนี่ยก็อยู่ที่อายุเขาว่า15 ปีแต่เพียกต้าเลี้ยงเขามา14 ปี ถามว่าค่าเฉลี่ยของน้องคิตตี้อะหมา Golden Retriever เนี่ยก็อยู่ประมาณ 10-13 ปีไม่เกินนี้แต่เราเลี้ยงได้ถึง15 ปีอายุไขเขาเนี่ยก็ถือว่าเกินแล้วล่ะช่วงที่เขาป่วยอะมันก็มาเป็นช่วง2 ปีหลังก่อนที่เขาจะหมดอายุไขก็เขาเป็นเนื้องอกที่อุ้งเท้าเราก็ทำการดูแลเขามาอย่างดีช่วงที่เป็นแรกๆอ่ะเราก็คุยกับคุณหมอแล้วเราก็คิดว่าแผลมันน่าจะค่อยๆยุบปรากฏว่ามันไม่ยุบมันใหญ่ขึ้นขึ้นเรื่อยๆจนใหญ่กว่าอุ้งเท้าน้องอ่ะเท่ากับกำปั้นมนุษย์คนหนึ่งที่เอาไปแปะไว้อ่ะเราก็พยายามปรึกษาคุณหมอมาโดยตลอดผ่านไปประมาณปีกว่าคุณหมอถึงบอกว่าอ่ะให้ผ่าตัดได้อุ้ยดีใจมากเลยทนกันมาเป็นปีอ่ะกว่าจะได้ผ่าตัดอ่ะผ่าตัดกลับมาน้องเขาก็ดีใจเนาะเขาก็ซึมอยู่วันหนึ่งหลังจากนั้นเขาก็วิ่งได้แล้วเขาก็เล่นอยู่กับพี่ต้าอยู่2 วันมั้งหลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะเขาผ่าตัด13 14ก็ยังงองแงงองแงยังแบบไม่มีแรง15จนถึง20ไปตัดไหมช่วงนั้นก็อารมณ์ดีกินได้ปกติ ไปตัดไหมกลับมาก็ยังโอเคนะมันมีความอ่อนแรงอยู่คือวันที่26พฤศจิกาน้องเขาพยุงตัวไม่ได้แล้วตอนไปฉี่พ่อเขาก็คือพี่แรกอะอุ้มไปฉี่ปกติแล้วทีนี้เขาพยุงตัวเองไม่ได้แล้วก็เขาพับลงไปที่พื้นเราก็ตกใจแล้วเขาก็หายใจเหมือนกับหายใจขัดๆอะค่ะเราก็เลยรีบเอาเขาขึ้นมาแล้วก็มาเช็ดตัวจากวันที่26อะจนถึงวันที่30อะค่ะเราก็ทำใจเลยนะตอนนั้นน่ะแต่เราก็คุยกับคุณหมอตลอดอะค่ะคุณหมอบอกน้องเขาแก่มากอะเนาะก็เลยพยุงเขาโดยที่อะถ้าเขาทานได้ก็ให้เขาทานแต่เขาลุกไม่ได้แล้วนะตอนนั้นคือนอนติดเตียงแล้วก็ใส่แพมเพิร์สทำความสะอาดเราก็ดูแลเขาอย่างดีแหละเราต้องคอยสังเกตเอ็กต้าก็คอยมองกล้องวงจรปิดตลอดเนาะก็ไม่ค่อยได้ดับได้นอนเท่าไหร่ระยะเวลาช่วงนั้นแล้วเราก็ให้เขาทานอาหารปกติก็คือเป็นตับบดกับไก่บดอาหารอ่อนๆนะคะแต่เขาทานได้แค่2วันวันที่26ตอนเย็น27ยังทานได้แค่ตอนเช้าแล้วจากนั้นเขาก็ไม่ทานละ27ตอนเย็นก็เลยให้เขากินซุปไก่แบนก็ยังกินโอเคนะ28ก็ยังกินได้เป็นแบนนะอาหารไม่กิน29ก็ยังกินได้อยู่สวดมนต์ภาวนาให้เขาแข็งแรงขึ้นให้เขาลุกขึ้นมาได้นะตอนนั้นนะเราก็ไม่มีอะไรที่จะยึดเหนี่ยวนอกจากเรื่องนี้แล้วเปิดธรรมะจากใน มือถืออะค่ะก็เปิดดู YouTube ช่องธรรมะไหนที่เพราะๆแล้วก็เปิดให้เขาฟังด้วยวันที่30ตอนเช้าเขากินแบรนด์เยอะมากกินไปขวดหนึ่ง47มิลนะคะกินหมดขวดแล้วก็เพกต้าเปิดขวดที่2ให้เขา เขาสำรอกออกมาก็คืออาเจียนออกมาช่วงที่เพียกต้าป้อนเขาไปเกือบครึ่งขวดที่2อะนะชะงักไปอะค่ะอันนั้นน่ะเพียกต้าก็เลยเริ่มนิ่งแล้วตอนนั้นก็เลยโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ช่วงที่น้องคิตตี้เขาแข็งแรงนะคะ เขาทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายที่ทำให้พี่เอ็กต้ากับพี่แรก มีความสุข มีกำลังใจทำงานกลับมาตอนเย็น เขาจะวิ่งมารับนะ วิธีการวิ่งของเขาคือ เขาจะวิ่งโถมตัวเองอะมาชนเรา เราต้องเกาะไว้นะ ไม่งั้นเราหงายท้องแน่ เขาก็น้ำหนัก 30 กว่าๆนะ ตอนที่เขายังเด็กน้อยอะจนถึงอายุประมาณ10 กว่า ตอนที่เขาน้ำหนักพีคๆก็อยู่ประมาณ37 ถึง 39 คิดดูตอนเขาวิ่งมาแต่ละครั้งนะ ถ้าเราไม่เกาะอะไรไว้นะ เราหงายท้องไปนี่ ก็อันตรายเนาะเนี่ยดูดีความน่ารักของเขา ที่เขาทำให้เราจดจำเขาเล่นกับพี่เอ็กต้านะ ให้เราเกาพุงอะเกาคางตลอดเลย ก็จะทำให้เขานะ แล้วเขาก็ชอบมานั่งตัก บ่อยมากเลยที่แบบมานั่งตักพี่เอ็กต้าจะถามเขาว่าคิตตี้หนูเอาตั่งไหมลูกเดี๋ยวมีซื้อตั่งให้ ตั่งก็คือเก้าอี้ที่มันเป็นเก้าอี้เล็กๆกลมๆอะเขามานั่งที่ตักถ้ามันมีเก้าอี้กลมๆเป็นตั่งเตี้ยๆแล้วให้เขานั่งนะเขาจะเหมือนน้องช้างเลยนะเหมือนกับชูงวงอะเคยให้ทำยกเหมือนน้องช้างว่าทำน่ารักเป็นน้องหมาที่ทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลย ดูจากในวิดีโอเก่าๆนะคะ แล้วก็ดูในรูปที่พี่เอ็กต้าให้ดูนะคะ ดูเขายิ้มตลอดนะนอกจากที่เขาป่วยเขาไม่ยิ้ม น้องคิตตี้เป็นน้องหมาที่ไม่เหมือนน้องหมาค่ะ เราเลี้ยงเหมือนคนเลยนะคะ ก็อยู่ด้วยกันตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมาก็สร้างแต่ความสุขให้ตลอดเวลา คุณพ่อคุณแม่พี่เอ็กต้าก็รักเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนกันนะคะ ทุกครั้งพี่สาวพี่เอ็กต้ากับพี่เขยพี่เอ็กต้าที่อยู่อเมริกากลับมาเขาก็จะเล่นเขาก็จะมีความผูกพันกับน้องคิตตี้เหมือนกันนะคะ ใครๆก็ตามที่ได้เจอน้องคิตตี้เนี่ย ทุกคนก็จะชอบแล้วก็เอ็นดูน้องเขาแขกไปใครมาที่บ้านเนี่ย ได้เล่นกับน้องคิตตี้ได้ตลอดนะคะพี่พิกต้าจะเอาเข้ามาในบ้านให้แขกได้กอดได้หอมได้สัมผัสนะคะเขาก็จะชอบน้องคิตตี้เขาจะชอบคนมาเยี่ยมบ้านมากเลย น้องคิตตี้หมดอายุขัยวันที่ 30 พฤศจิกา 2564 น้องคิตตี้ป่วยเป็นโรคชรา หลังจากที่กลับมาจากผ่าตัดก้อนเนื้อที่อุ้งเท้า หลังจากผ่าตัดกลับมาก็อยู่กับพี่ต้า 17 วันถึงจะหมดอายุขัยนะคะ เราก็มีเวลาทำใจกันนะคะ แล้วก็ดูแลกันอย่างดีที่สุดเท่าที่เราทำได้นะคะ ความทรงจำของน้องคิตตี้ไม่เคย ทำให้พี่เอกต้ากับพี่แรกนะคะ ที่เราใช้ชีวิตอยู่กับน้องมา 14 ปีนะคะ น้องเขาอายุ 15 ปี แต่เราอยู่กับเขามา 14 ปี เรารักเขาเหมือนกับเขาเป็นลูก ถึงเขาจะเป็นน้องหมาแต่ว่า กายสังขารของเขาเนี่ยมันทำให้เรา ไม่เคยคิดว่าเขาเป็นน้องหมา เมื่อเขาจากไปเราก็ ทำให้เขา มีความรู้สึกไม่ต้องห่วงนะคะ โดยที่เราก็ ดูแลเขานะคะ ตั้งแต่ เขาจากไปวินาทีแรกจากที่เขาจากไปนะคะ เราก็พาร่างเขาไปนอนนะคะ แล้วเราก็ มีการจุดธูปบอก ให้กับน้องคิตตี้นะคะ ให้ไปอยู่ในภพภูมิ ที่ควรจะเป็นภพภูมิที่เขาควรจะไปนะคะ ไปอยู่สวงสวรรค์เป็นนางฟ้าน้องหมาที่อยู่ข้างบนนะคะ ไปสวดมนต์อยู่ข้างบนนะคะ อันนี้เราก็ พูดในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้ววันรุ่งขึ้นนะคะ เราก็ไปวัดนะคะ เราได้ติดต่อ พระอาจารย์ไว้นะคะ ก็ไปวัดกันตอนเช้านะคะ ก็พากัน ไปถึงปุ๊บก็พระท่านก็แนะนำนะคะ แต่ว่าไวยาวัจกรนะคะ คุณลุงท่าน เห็นน้องคิตตี้นอนอุ้ยท่านก็ทักเลยโอ้รักกันน่าดูเลยนะเนี่ย เพราะว่าพอดีพี่เอ็กต้าเอาน้องคิตตี้เขาวางไว้บนเบาะที่เขาชอบนอน แล้วก็มีผ้าปูอย่างดีนะคะ อะไรที่เป็นสิ่งที่เขาเคยใช้เราก็ ให้เขาเอาไปด้วยนะคะ แล้วก็เขานอนหลับเหมือนนอนหลับ ไวยาวัจกรบอกโอ้โหนี่น้องหมานี่เหมือนนอนหลับเนาะอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเขาก็ยังแบบนิ่มๆอยู่เลยอะทั้งๆที่ผ่านไปแล้วกว่า 24 ชั่วโมงอะ เขาเสียตอน 17:52 กว่าๆนะคะของวันที่ 30เราเอาไปก็วันที่ 1 ธันวาแล้วอะช่วงประมาณ 8:30 แล้วอะนะคะ ตัวเขาก็ยังนิ่มๆไงทีนี้เราก็ไปทำพิธีปกติเลยเหมือนพระที่ทำพิธีให้กับคนนะคะ พระบอกว่าก็เหมือนกันนี่แหละ เราก็เลยทำตามที่พระท่านแนะนำก็มีการโปรยดอกไม้จัด ให้เขาไปแบบสวยๆนะคะ แล้วก็มีการบังสกุล มีการจุดธูปบอกกล่าวเล่าสิบกับน้อง แล้วก็ขอขมากันไปนะคะ แล้วเราก็พูดในสิ่งที่ทำให้เขาหมดห่วงอะค่ะ นั่นแหละคือจุดประสงค์ละ จากนั้นก็ทางไวยาวัจกรก็จะกับพระก็จะมีพิธีสวดเหมือนคนนะคะ หลังจากนั้นเราก็รอเวลาให้ เวลาถึงเผาเสร็จอะค่ะ เราก็กลับมาเก็บกระดูกของน้องคิตตี้ กระดูกของน้องคิตตี้เยอะมาก ห่อบนผ้าขาวนี่ห่อใหญ่แบบมากมายเลยนะ เท่าที่เราเห็นน่ะ แล้วก็มีการทำให้น้องคิตตี้ที่เป็นกระดูกเนี่ยสวยงามก่อนก็ใส่ดอกไม้โปรยให้เรียบร้อยแล้วท่านก็ทำพิธีบังสกุลให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ให้เราเอาไปลอยอังคารนะคะเราก็เอาน้องคิตตี้ไปส่ง ตอนที่พี่เอ็กต้าไปลอยอังคารพี่เอ็กต้าก็อธิษฐานให้น้องคิตตี้ ไปอยู่กับพระแม่คงคาแล้วก็พระแม่ธรณี ก็ นำส่งให้น้องคิตตี้ไปอยู่ในสวงสวรรค์ไปอยู่ในภพภูมิดีๆ ถ้าจะไปเกิดก็ไปเกิดไปเป็นเทวดานางฟ้า หรือจะไปเกิดเป็นมนุษย์ที่น่ารัก พี่เอ็กต้าก็พูดในความรู้สึกที่ เจ้าของคนหนึ่งที่เป็นแม่ที่ดูแลนะคะ ให้เขาไปดีๆ แต่รู้สึกได้เลยนะว่าตอนที่ลอยอังคารเสร็จอะมันโล่งมากเลยนะ มันเหมือนกับเราได้ทำดีที่สุดของคนที่รักสุนัขหรือรักน้องหมาเนี่ย ดีที่สุดแล้วนะคะ เราก็ให้กับเวลาที่มันเหลือแต่ความทรงจำเนี่ยนะคะ ก็ขอให้มันเป็นสิ่งที่เราจำเอาไว้ในรูปแบบของความสวยงามนะคะพี่เอ็กต้าก็ให้กับคุณแม่ดูด้วย ให้คุณพ่อรับฟังรับรู้เขาก็ให้กำลังใจอะไรเขาบอกว่าโอ้ยน้องไปดีแล้วอะไรเงี้ยใครๆก็บอกว่าโอ้ยมีบุญเยอะนะเนี่ย ในรูปเนี่ยเหมือนนอนหลับเลยทุกคนก็พูดแล้วเราก็รู้สึกสบายใจนะคะ ไม่รู้สึกว่ามันเป็นความเศร้าโศกเสียใจ เพราะหนึ่งคือเวลาที่เราเห็นเขาช่วงระยะเวลาสั้นๆประมาณ 26 ถึง 30เนี่ยเราทำใจมาตลอดเลย เราก็ส่งเขาด้วย ดีที่สุดก็คือทางศาสนาช่วงเวลาที่เขานอนอยู่ที่บ้านเราก็เปิดธรรมะให้เขาฟัง ให้เขามีบุญก่อนที่เขาจะไป อันนี้ความเชื่อที่พี่เอ็กต้าคิดเองนะคะ ความทรงจำ ของน้องคิตตี้เอาไว้ในวิดีโอ เพื่อที่วันหนึ่งอ่ะพี่เอ็กต้าก็ สามารถมาเปิดดูได้แล้วก็เอาไปไว้ให้กับหลายๆคน ดูความน่ารักของน้องเหมือนกันนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างหลายๆสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ ไม่เคยลืมเลยว่าที่ผ่านมาตลอดเวลาเนี่ย เรา มีน้องหมาที่ชื่อคิตตี้เป็นหมา Golden Retriever เป็นหมาตัวเมียที่ทำให้เราอ่ะ มีความรู้สึกหายเหนื่อยหาย ป่วยเวลาเรายามเราอ่อนแอก็มีเขานี่แหละเข้ามาเป็นกำลังให้เรา เขาไปดีแล้วเขาไปอยู่ในภพในภูมิที่ดีแล้วต้องยินดีกับน้องเขาด้วยเพียกต้ามีน้องลักกี้อีกตัวหนึ่งเป็นหมาร็อตไวเลอร์นะคะที่อายุไม่ต่างกันเท่าไหร่ต่างกันปีเดียวเองอะตอนนี้ก็เป็นโรคชราเหมือนกันก็คือเป็นสะโพกเสื่อมตอนนี้ก็ดูแลกันนะคะตอนนี้ก็เวลาที่เหลืออยู่ก็ต้องไปดูน้องลักกี้นะคะส่วนน้องคิตตี้ไปสบายแล้วความทรงจำของน้องคิตตี้ก็จะอยู่ในวิดีโอที่เพียกต้ามาดูได้ตลอดเวลาแล้วใครที่ชอบน้องคิตตี้ก็มาดูได้เช่นกันนะคะให้เรามีความรู้สึกดีๆกันได้นะคะกับวิดีโอนี้กับรูปภาพของน้องคิตตี้นะคะได้ตลอดนะขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe หรือให้กำลังใจในทางคอมเมนต์ก็ได้นะคะสวัสดีค่ะ